นี่คงเป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้ เจ็บช้ำโถ คนดี ดูสิเจ้าไม่น่าทำมันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง ก็คืนเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา เธอควงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง เธอเดินเกี่ยวแขนต่อหน้าแฟนชม ยง ฉันต้องยืนงงปล่อยกระทงเหมือนคน ใจลอยพระแม่คงคา ช่วยพากระทงลูกไป ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา ขอพรแม่คงคาช่วยรักษาหัวใจลูกที หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่จงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกที เพราะลูกมีแต่ความ ผิดหวัง หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่จงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกที เพราะลูกมีแต่ความ ผิดหวัง ขอบคุณครับ
ฝากใจใส่กระทงค่ะหนึ่งผลงานเพลงสันติดวงสว่างจากน้องธวัชชัยขนลุกเลยอ่ะ
ครับผม
นะคะเอ่อเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
เป็นไงบ้างพี่น้องเรามาเชียร์กันเยอะไหมคะวันนี้
ไม่แน่ใจ โอเคครับ
เออ ความหล่อไม่แพ้ช่างกุ้งเลยอ่ะรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเทศบาลตำบลหนองหัวฟานนะคะส่งเข้าประกวดเนาะนะคะ เอ่อพี่ถามคำถามเดียวทำไมถึงเลือกเพลงประกวดเพลงนี้คะ เพราะอะไรคะ
เพลงอื่นจำเนื้อร้องไม่ค่อยได้ครับ
อ๋อเพลงอื่นจำเนื้อร้องไม่ได้ ตอบตรงมากนะคะอ่าโอเคค่ะช่วงนี้เดี๋ยวให้น้องธวัชชัยไปพักผ่อนเนาะเตรียมตัวสำหรับประกวดรอบสองในเพลงเร็วนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ เอ่อคุณพ่อคุณแม่
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คลอยไผ่เล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองละไม้ตาตอนวัยชราย่อนยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน เยอะ ขอเสียงคนสวยหน่อยแล้ว ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินกาลเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและหมายตาตอนวัยชราย่อนยาน อะแต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
แต่งงานเถอะน้อง
ขอบคุณครับ
นะคะ จากน้องธวัชชัยสมัยกลางนะคะแต่งงานหรือยังคะ
ยังฮะ
โสดใช่ไหมคะ
ครับ
ไหนใคร ไหนใครโสดบ้างคะยกมือหน่อยค่ะ อุ้ยหลายคนอยู่นะเอารับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าหน่วยก้านดีทีเดียวช่างกุ้ง เออไม่กล้ายืนใกล้เลยใช่ไหมคะเป็นไงบ้างทำไมถึงเลือกเพลงนี้แต่งงานอยากชวนใครแต่งงานคะ
เออเป็นเพลงที่จำเนื้อได้ครับ
อ๋ออีกอีกแล้วอีกแล้วเพลงหากินเนาะเพลงหากินนะคะอ่ะช่วงนี้เนาะก็ขอให้น้องเดี๋ยวไปพักผ่อนให้ยืนด้านนี้เลยนะคะด้านหลังเลย แล้วก็อีกสองท่านเชิญขึ้นข้างบนเลยนะคะ
ขอเชิญนักร้องอีกสองท่านนะครับขึ้นบนเวทีเลยนะครับ
กรรมการหนักใจมากนะคะเรา เราค่อน